สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาอยู่ที่
อากาศดีครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
คนเยอะ นี่เป็นไรใครดีเป็นไรครับ
หลงเข้ามาในงาน
ครับอากาศดีครับ
ออกพรรษาเขาเนี่ยจะกำลังจัดมีรำวงย้อนยุคกวนข้าวทิพย์
ครับครับ เยอะ เยอะเลยครับ
กำลังสนุกเลยเมื่อกี้ไปดูมา ถ่ายทอดสดไป
ครับแล้วห้องที่ครับผม
<laughs> นี่บรรยากาศผมไม่เคยเข้ามาในเมืองเลยครับ เพราะว่าอยู่ตั้งแต่
ผมเพิ่งกันนะครับผมครับผมนะครับผมไม่แบบ
บ้านนอก ไม่เคยเห็นในเมือง <laughs> แต่พอดีผมมี
มีสหาย
<laughs> ปัญหานิดหน่อยมีสหายผมเนี่ยตามมาคนหนึ่ง
สายกันดีครับสายกันดีบ้านเราครับ
<laughs> ผมเป็นห่วงเขาผมจะทำอะไรไม่ถนัดเลยเนี่ยเขายืนอยู่ข้างหลังดูดิเนี่ย
ดีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ยกไม้ยกมืออยู่เนี่ย พามาเที่ยวเขาโอ้โหจะกึ่มอย่างเดียวเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นแล้วไปทักเขาทักคน ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันเลยมั่วเลย ผมก็เลยเร่งรีบถอนตัวเลย
เออไม่ใช่ครับผม
จะเข้ามาดูบรรยากาศที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ครับที่แบบ
ยามค่ำคืนก็
มันต้องกอง
เนี่ยผมชอบมาทีไรผมก็จะเก็บภาพหอโหวดไปให้ทุกๆคนได้ดูกัน คน
ผมครับ
เยอะมากเลย ตอนผมมาถึงนะตอนนี้ก็เริ่มซาซาไปแล้วล่ะไม่รู้กี่โมงแล้วน่าจะ 2 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง 2 ทุ่มพอดี
ไม่
หรือคนเข้าไปในงานนู่นก็ไม่รู้อ่ะพอดีผม เนี่ยไปดูรำวงย้อนยุคมาเมื่อกี้
ผมไปแบบนี้ครับแบบรถยนต์ครับ
ถ่ายทอดสดไป กับสหายของผมนี่
อาหารเจอกันดีที่ไหน
ผมกลัวเขาเดินหลงทางด้วยไม่รู้ ก็เลยต้องรีบ
แล้วที่ไม่มาแรงคุณนะครับ
ถอนตัวมา จริงๆถ้ามาคนเดียวผมก็ เที่ยวอีกสักหน่อยหนึ่งรอบบึง ตอนเย็นๆเขาจะมีแอโรบิกเต้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็มีคนวิ่งออกกำลังกายผมชอบบรรยากาศนี้มากเลย ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายตั้งนานเนี่ย แล้วก็จะเปิดไฟตรงนู้น ที่ในน้ำอ่ะ สวย
ให้ผมดังนะ
คนก็จะวิ่งอยู่รอบนอกรอบใน
คุณหัวหน้าคนภาษา หนึ่งข้อหนึ่งนะหัวหน้าผม
แต่ตรงนู้นเขาจะปิด
หนึ่งข้อหนึ่ง
วันเนี้ยที่มีงานเป็น รำวงย้อนยุคงานกวนข้าวทิพย์ผมไปดูแล้วสนุกมาก
มันคือไม่
เขาจะแต่งตัวย้อนยุคไง ผมลืมไปว่าเนี่ยมันคือวันออกพรรษาแล้ว ก็ไม่ได้ รู้วันรู้คืนรู้อะไรกับเขา ก็เลยไม่ได้ สนใจ <laughs> พอมาเจองานก็เลย
ผมว่า
เข้ามาแล้วดูแล้วมันบรรยากาศมันคึกคักดีก็เลย
เราผู้รับประกาศนะ
แวะชม
ผู้รับประกาศนะ
ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดใหญ่กำลัง ขยายตัว เมืองที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะหอโหวดเนี่ย ตรงนี้เป็นที่จุด สัญลักษณ์ของจังหวัดเลย ใครมาก็ไม่พลาดที่จะมา ถ่ายรูปตรงนี้ มาถึงตรงนี้
เมื่อก่อนผมมาไกล
อยู่ติดกับบึงพลาญชัย
มากรุงเทพ
ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับ จะเป็นบึงเกาะ รอบๆ อยู่กลางเมืองเลย
เดี๋ยวต้องมานะ
สถานที่ราชการ สถานีตำรวจอนามัยอะไร
มาเลย
ศาลากลางอยู่ใกล้ ติดกันหมด
มัน
จังหวัด มันจะมีอีกโซนหนึ่งที่มีเป็นเหมือนกับ RCA ที่เป็น แหล่งบันเทิง ผมก็อยากไปแต่ผมยังไม่เคยไปสักที เดี๋ยวมีเวลาจะพาไปดู
ไม่หมดเลย
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ปิดท้ายด้วย หอโหวดตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับ สวัสดีครับ